สวัสดีค่ะพบกับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ
อยากเฮ็ดหมันแต่ว่าอบตเพิ่นว่า
วันนี้นี่ก็มารอใส่บาตรที่หน้าบ้านนะคะทำบุญด้วยกันนะคะเอฟ
ให้ไปลงทะเบียนนะครับเด้อ เพิ่นก็ประกาศให้ไปลงทะเบียน
ซี
ตั้งแต่วันที่หก มีนาคมจนถึงวันที่สิบสี่นะครับเนาะ ก็ยังพอมีเวลาอยู่ ผู้ใดมีหมามีแมวนะครับเด้อ ให้ไปลงทะเบียนที่สำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วนะครับเด้อ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบเป็นต้นไปเพิ่นว่าเอา ผู้ใดมีหมามีแมวอยากเฮ็ดหมัน แต่ว่ามีอันเฮ็ดหมันที่แจ้งที่นึง นะครับเนาะ เอา เรื่องที่สามบัดนี้กับประกาศที่นึงแล้วละแต่ว่ายักย้ำอีกนะครับเนาะเรื่องธนาคารขยะ คือองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ว เพิ่นสิเอามาซื้อขยะนะครับเนาะ
ค่ะวันนี้เราก็มารอใส่บาตรนะคะนี่ก็มารอใส่บาตรวันนี้นะคะวัดบ้านวัดโนน ค่ะมาพร้อมๆกันเลยนะคะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิเสตังปฏิตังตุมังคีปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถาสัพพิโยวิวัชยะถา สาธิกา ปาริวา ปาจา จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภวัง
โอ้ผู้บานี่ทีมงานดีเนาะ ว่าเอ็ด
น่าจะยาว
ไปบ้านใดเพิ่น
จักคือกันเลย ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาธนสีริสเนจังวุธาปจายโนจาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
หาเอาเด้อนางเด้อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถา สถิติโยวิวัญชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภาวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวันทนาสีริสนิจังพุทธาปยายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เออเต็มมาแล้วนี่ ได้ถุงเล็กน้อย
เอาอันบ้านเพิ่นโค้งอันนี้เรามันเลยโดนเนาะ <laughs> ค่ะนี่ก็รอพระวัดบ้านนะคะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนะอุปกัปปติอิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยะถา อภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
เป็นเมื่อแล้ววะ ฮะ เอาวัดอะไร วัดป้าไก่แล้ว ไปแล้วจ้ะ วัดบ้านสุดท้าย ไม่ใช่คู่มือ สาธุบุญน้ำกันนะคะ เอฟ ซี ก็มาใส่บาตรนะคะ ตอนเช้านะคะ